กลุ่มที่8เริ่มห่างแล้วนะคะเริ่มไม่มีเลขเบิ้ลแล้วค่ะ นะคะมันก็จะ แปลกไป นะคะเพราะว่า เป็นเลข เขาเรียกว่า ข้างบนข้างล่าง1กับ3เป็นเลขตัวเดียวกัน นะคะกลุ่มนี้ก็ยังดื้ออยู่นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพยากรณ์เราก็ต้องดู นะคะว่าตัวเขาอัตตะเนี่ยไปชนอะไร อันนี้แน่นอนเลยค่ะ อัตตะยังชนกับ มรณะอยู่นะคะตนุ เนี่ยไม่ชนละนะคะก็หายไป นะคะพอตนุไม่ชนมันก็จะห่างความไม่ดีไป คุณก็ต้องเลิกกลุ่ม นะคะ กลุ่มนี้ก็จะ เริ่มด้วย เห็นไหมคะ1 2 1แล้วก็2 3 2เนี่ยนะคะ3 4 3 4 5 4นะเบิ้ลล่าง5 6 5 6 7 6 7 1 7กลุ่มนี้อาจารย์เอาตัวอย่างเลข2มานะคะอัตตะเป็นดาวจันทร์ นะคะอัตตะเป็นดาวจันทร์แล้วก็ไปชน มรณะ เหมือนพวกเลขตองอะค่ะ แรงนะคะค่อนข้างแรง ไม่ใช่ดื้อไม่ใช่ลัดอย่างเดียวทำร้ายตัวเองอีกด้วย นะคะกลุ่มนี้จะชอบทำให้ตัวเองเจ็บ ทำให้ตัวเองเดือดร้อน เราก็มาดูว่าดาวจันทร์นั้นก็จะไปชน เพศตรงกันข้ามนะคะพอมันเป็นไอ้ ตัว มรณะเนี่ยไปชนเพศตรงกันข้ามเนี่ย มันก็จะบอกเลยค่ะ ว่า ตัวเขาเนี่ย จะเป็นยังไง นะคะเราดูนะคะ ตัว ปัตตนิตัวเนี้ย แล้วก็ไปชน มรณะ ปัตตนิมรณะแปลว่าคู่อยู่ไกล คู่แก่กว่าเป็นม่ายต่างชาติต่างศาสนา นะ ต่างภาษาต่างถิ่น นะคนพวกนี้ก็จะมีคู่ที่ไม่ได้อยู่กัน แยกกันอยู่ คนละบ้านคนละประเทศ มันเป็นชะตานะคะมันเป็นชะตาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่โทษว่าใครดีใครเลว มันก็เหมาะกับเขาอะค่ะเรามาดูสิคะว่าคนเนี้ยเหมาะตรงไหนที่มีคู่ไม่ได้อยู่ด้วยนะคะตอนแรกเนี่ยเราก็จะดูดาวพันธุ นะคะ พันธุเนี่ยก็จะเป็นพยายักษ์เห็นไหมคะ พวกนี้จะพยาบาทเป็นดาวอะไรก็แล้วแต่นะคะ พยาบาทอาฆาต ตาต่อตาฟันต่อฟัน คู่อยู่ใกล้ไม่ได้หรอกกลัว พูดภาษาเดียวกันก็ไม่ได้ มันทนไม่ไหว แล้วก็จะไปชนกับผู้ใหญ่ผู้หญิงนะคะชนมาตาคำว่ามาตานี่ก็คือผู้ปกครองหญิงอ่ะ จะต้องสั่งนู่นสั่งนี่ จู้จี้ นะคะแม้ทุกเรื่องจู้จี้ทุกเรื่อง ญาติ ข้างแม่วุ่นวาย เห็นไหมเราเรียกว่าญาติข้างแม่วุ่นวาย แล้วก็ทรัพย์สิน นะคะทรัพย์สินเนี่ยก็ไปตกอยู่กับลูกหลาน เห็นทรัพย์สินไหมคะโภคา ไปตกปุตตะ ลูกรวยพอมีลูกแล้วฐานะจะดีขึ้น แล้วก็มาลงทาสีทาสา ทุกคนที่เข้ามาหาเจ้าชะตาเนี่ย ก็เพื่อหวังเพียงผลประโยชน์เท่านั้นโภคาทาสีทาสา นะคะหวังประโยชน์ลูกก็เหมือนกัน ถ้าเมื่อไหร่โอนมรดกให้หมดนะมันก็ถีบหัวพ่อแม่ออกจากบ้านแหละเพราะฉะนั้นดวงอย่างนี้ห้ามยกมรดกให้ลูกก่อนตาย รอเราตายซะก่อนค่อยให้ นะคะหลายคนเนี่ย กลัวจะยุ่งยากตอนมีชีวิตอยู่ก็ยกให้มันหมดเลยปรากฏว่ามันไม่เลี้ยงหรอก นะมันก็ไปมีครอบครัวของมันลูกหลาน นะคะก็ไล่เราออกจากบ้านเพราะฉะนั้นดวงอย่างนี้ห้าม โอนทรัพย์สิน มรดกให้กับลูกหลาน เพราะลูกหลานได้หมดเลยเห็นไหมรวมทั้งบริวารด้วยบางคนนี่ไม่มีลูกมีหลานเอาคนมาเลี้ยงพอตายปุ๊บนะยังไม่ตายมันก็ฆ่าให้ตายแหละ ก็ฮุบเอามรดกไป นะคะจำไว้ โภคา เป็นปุตตะทาสีทาสา ลูกรวยกว่าเราเพราะนั้นของของเราจะเป็นของของลูก ไม่เลือกว่ายังมีชีวิตอยู่หรือว่าตายแล้ว ใช่ไหมก็มันก็ยึดหมดแหละ ก็ยึดหมดทุกอย่าง เงินของลูกคือเงินของลูกเงินของเราก็เงินของลูกตามดวงนะ ตามดวงเพราะว่าโภคาปุตตะเนี่ยแปลว่าลูกได้หมด ปุตตะ ทาสีทาสา ก็ลูกเนี่ยไม่รับใช้ นะคะลูกเนี่ยจะให้เราเป็นทาสมันรับใช้มัน โภคาทาสีทาสาก็คือ มาหวังผลประโยชน์โภคาทาสีทายาใครมาอยู่กับเราก็ช่างหวังเพียงผลประโยชน์เท่านั้นไม่มีเงินให้ก็ไม่เคารพไม่นับถือนี่คือโภคาทาสีทาสา นะคะดูไม่ร้ายแรงหรอก แต่ว่ามันทรมานกว่าจะตายจะเจอคนอย่างเนี้ยไปจนทรมานแล้วตัวเจ้าชะตานี่ก็ชอบบ่นแต่เรื่องเงินเงินทองทองเห็นบ่นแต่เรื่องเงินทองทองไหมคะเนี่ย ปิตาเนี่ย แล้วก็ลาภะเนี่ยพูดแต่เรื่องเงินเงินทองทอง นะคะ แล้วก็ชอบเอาคนอื่นมาเปรียบเด็กมันเกลียดนะ เด็กมันเกลียดพ่อแม่ที่เอา คนอื่นมาเปรียบดูลูกเขาสิดีกว่าลูกฉันอีก มันยังเอาช่วยพ่อแม่ลูกฉันนี่ขี้เกียจดื้อด้านเนี่ยเราอะดวงเนี้ยชอบพูดอย่างนั้น นะคะชอบพูดให้เอาคนนอกมาข่มคนในใช่ไหมปิดตาสหัชชะเนี่ยพูดถึงชาวบ้าน แล้วก็เอามาเปรียบในเรื่องลาภะลาภผล นะใครจนใครรวยนะเพราะนั้นลูกมันยึดทรัพย์หมดเลย พออะไรเป็นของมันปุ๊บนี่มันเอาไปขายต่อเลย นะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปโทษมันนะคะเราต้องโทษเราไม่รู้ดวง พอเราไม่รู้ดวงเนี่ย แล้ว เราก็ประมาท ประมาท ไม่ประมาณตนเห็นไหมเวลาเรา แต่งงาน คู่ครองไม่ใช่ของเราค่ะ เรายืมพ่อแม่เข้ามาแต่ลูกอะของเรา เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่มีลูกเนี่ยก็หมดละ หมดอิสระภาพละนะคะลูกก็จะเป็นห่วงของคอเราการมีคู่เนี่ยเลิกเมื่อไหร่ก็เลิกไม่เป็นภาระกันละ นะมีคู่เนี่ยเลิกก็คือเลิกอย่าขาดกันไปเลยแต่ลูกเนี่ยเลิกไม่ได้อย่าไม่ได้ เพราะอย่างไรก็เป็นลูกเป็นสายเลือด นะคะเพราะฉะนั้นแก่แล้วก็ต้องฟังลูก ลูกพูดอะไรก็ฟังไม่พอใจก็เงียบ นะคะไปเถียงมันเดี๋ยวมันเอายาพิษให้กินก็คือมันเอาหมอนอุดปากตายไปเลย เห็นไหมคะลูกก็จะบาปเราก็จะเป็นต้นเหตุให้ลูกเป็น คนบาปเพราะว่าทำร้ายพ่อแม่นั่นเอง ลูกไม่ผิดค่ะ ลูกไม่ผิดลูกคือความรับผิดชอบของพ่อแม่ เพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่ ปล่อยปละละเลยไม่อบรมสั่งสอน ลูกก็จะเหลิง นะคะลูกก็จะคิดเองเออเองทำเอง แล้วพ่อแม่ก็ไม่มีสิทธิ์ห้ามแล้วค่ะถึงตอนนั้นถ้าดวงในกลุ่มนี้มาดูกับเราต้องเตือนเรื่องลูกนะคะ มีลูกแล้วรวย แต่ว่าลูกก็หวังผลประโยชน์จากเราค่ะ